สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพบกับ TWZ X เจ็ด กันนะคะ ตัวนี้รองรับคลื่นสัญญาณ สามจี นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหกสอง นิ้วนะคะ แล้วมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android แปดจุดศูนย์ นะคะ หน่วยความจำอยู่ที่ แรม สอง รอม สิบหก จิกนะคะ เพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด หกสิบสี่ จิกะไบต์กันเลยนะคะ แล้วตัวนี้ยังมาพร้อมกับกล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ ส่วนกล้องหลังอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ เป็น auto focus ด้วย แบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์กันนะคะ ตัวนี้อ่ะใครที่กำลังมองหาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ตัวนี้เหมาะมากค่ะ เพราะเราสามารถปรับหนังสือได้ขนาดใหญ่เท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ถามว่าตัวนี้ถ้าจะซื้อให้ลูกเล่นเกมเล่นได้ไหมเล่นได้ค่ะ ตัวนี้สามารถเล่นเกม ROV แล้วก็ Free Fire ได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ สาม สีด้วยกันค่ะ หนึ่งจะมีนะคะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงินสีขาวนั่นเองค่ะ ในกล่องนะคะมีเคสมีฟิล์มกระจกแถมให้นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ในกล่องจะมีอะแดปเตอร์นะคะ สายชาร์จแล้วก็หูฟัง in-ear เป็นตัวนี้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูกใช้นะคะ ตัวนี้เหมาะมากเลยฝากไว้ด้วยนะคะกับ TWZ X เจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ